สวัสดีครับ ผมนายศุภณัฐ พิมพ์คัด เฮ้ย พิมพ์คด เฮ้ย ถูกแล้ว
อ๋อถูกแล้ว ผมนายรพีพัฒน์ ชุบรัมย์นะครับ
นี่เราจะมาเสนอเรื่องการเกิดพายุฤดูร้อนครับผม ไปชมกันเลยครับ ไป
มารู้จัก Thunderstorms กันเถอะ สวัสดีครับ หลายๆ คนคงเคยได้ยินคำว่าพายุฤดูร้อน หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ Thunderstorm ใช่ไหมครับ แต่หลายๆ คนก็อาจสงสัยว่าจริงๆ แล้วพายุฤดูร้อนคืออะไร วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเจ้าพายุฤดูร้อนให้มากขึ้นกันครับ ว่าคืออะไรและเกิดขึ้นได้อย่างไร พายุฤดูร้อนหรือพายุฟ้าคะนองจะเกิดขึ้นในฤดูร้อนช่วงมีนาคม เมษายน และต้นเดือนพฤษภาคม หรือในช่วงก่อนเริ่มต้นฤดูฝน มักเกิดขึ้นในบริเวณตอนบนของประเทศไทยครับ ผมจะอธิบายและสรุปง่ายๆนะครับว่าพายุฤดูร้อนนั้นเกิดขึ้นจากเมฆคิวมูลัสนั่นเองครับ ซึ่งเมื่อเจ้าเมฆคิวมูลัสนั้นก่อตัวขึ้นและขยายตัว บวกกับกระแสลมแนวตั้ง จะขยายใหญ่จนกลายเป็นเมฆคิวมูโลนิมบัส ซึ่งเป็นเมฆพายุฟ้าคะนองนั่นเองครับ โดยทั้งหมดนี้เกิดจากสิ่งแรกคือ อากาศร้อนและมีความชื้นมาก อย่างที่สองคือ อากาศมีการลอยตัวขึ้น และสิ่งสุดท้ายครับ มีปัจจัยที่ก่อให้เกิดการลอยตัวขึ้นของอากาศ เช่น อุณหภูมิสูงที่พื้นดิน หรือมวลอากาศเคลื่อนตัวสูงขึ้น เมื่อพัดผ่านภูเขา หรือมีการปะทะกันของมวลอากาศที่แตกต่างกัน เช่น มวลอากาศเย็นปะทะกับมวลอากาศร้อนนั่นเองครับ ทีนี้มาดูกันครับว่า เจ้าเมฆพายุฟ้าคะนองสามารถพัฒนาเป็นสิ่งใดได้บ้าง เพื่อนๆอาจพบเห็นอากาศแปรปรวนและลมกระโชกแรงได้อยู่บ่อยๆ ในช่วงนี้ใช่ไหมครับ นั่นเลยครับ คือหนึ่งสิ่งที่เกิดจากพายุฝนฟ้าคะนองครับ สิ่งที่อาจเกิดขึ้นอีกอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆต้องระวังก็คือ ลูกเห็บนั่นเองครับ ภัยธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งที่ฆ่าชีวิตมนุษย์มากที่สุดคือ ฟ้าแลบฟ้าผ่าครับ ส่วนใหญ่แล้วเพื่อนๆจะพบเห็นได้ว่า ฟ้าผ่าวัตถุที่อยู่ในที่สูง โลหะบางอย่าง หรือน้ำซึ่งเป็นสื่อไฟฟ้าครับ ดังนั้นเพื่อนๆอย่าเล่นน้ำในเวลาที่เกิดปรากฏการณ์ฟ้าแลบฟ้าผ่านะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับเพื่อนๆ กับเจ้าพายุฤดูร้อน น่ากลัวใช่ไหมครับ เรามารู้ทันลักษณะก่อนที่จะเกิดพายุฤดูร้อนกันครับ ว่ามีอะไรบ้างก่อนการเกิดพายุฤดูร้อน จุดสังเกตคือ อากาศร้อนมาหลายวัน และในวันที่จะเกิดพายุฤดูร้อน อากาศจะร้อนอบอ้าวมากขึ้นครับ รวมถึงให้สังเกตว่าท้องฟ้ามัว และมีเมฆมากขึ้น ซึ่งคล้ายกับฝนจะตกครับ ลมเริ่มพัดแรงไปในทิศใดทิศหนึ่ง ซึ่งลักษณะเป็นลมกระโชกเป็นครั้งคราวครับ เพื่อนๆคงรู้แล้วว่าพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้อย่างไร และอันตรายแค่ไหน เรามาดูวิธีการรับมือกันครับ ว่าจะหาทางป้องกันชีวิตและทรัพย์สินได้อย่างไรดี เพื่อนๆควรจะอยู่ในอาคารหรือบ้านที่แข็งแรง ปลอดภัยจากน้ำท่วม หรืออยู่ในรถยนต์ ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่ปลอดภัยครับ แต่จำไว้ว่าต้องไกลจากแหล่งน้ำนะครับ และเพื่อนๆควรจะอยู่ให้ห่างจากวัตถุที่เป็นสื่อไฟฟ้า อย่างเช่น โลหะ รั้วบ้าน ท่อน้ำ จักรยานยนต์ รวมถึงต้นไม้สูง และควรงดใช้โทรศัพท์ชั่วคราว นอกจากกรณีฉุกเฉินครับ และเพื่อนๆควรงดใส่เครื่องประดับโลหะทุกชนิดครับ ท้ายที่สุดนั่นคือ อยู่ให้ห่างจากเขตเมืองที่มีป้ายโฆษณาสูงใหญ่ หรือเสาไฟฟ้าครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้เรื่องพายุฤดูร้อนกันไม่มากก็น้อยนะครับ ร้อนนี้ดูแลรักษาสุขภาพและใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังด้วยนะครับเพื่อนๆ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปเตรียมตัวรับมือกับพายุฤดูร้อนก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
ก็จบไปแล้วครับกับการอธิบายการเกิดพายุฤดูร้อนนะครับ ขอให้เพื่อนๆน้องๆช่วยกันกดไลค์กดไลค์กดแชร์กดแชร์ขอบคุณครับ
ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกให้เสื้อคอยเปียกส่งคอยเปียก
เทคหนึ่งไป สวัสดีครับ ผมนายสุนัทพิมพ์คดผม เอาใหม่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 
ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา